ยงได้ก็ข้างบนไม่กี่คนแล้วนอกเลี้ยงไม่ได้เลย แล้วถามว่าเขาว่าได้เดือนละเป็นล้านนะจริงไหมผมบอกตรงไม่จริงเลยนั่นคือราคาคุย มีแต่ของเราเนี่ยของจริงเยอะแยะ เพราะบริษัทขายตรงเนี่ยผมไปพูดเขาจะเข้าใจมากขึ้นเลย เพราะเขายอมรับว่าผมพูดแล้วถูกต้อง ทำไมบริษัทเขาอยู่อย่างเก่าไม่เคยโตมีแต่ drop ลง drop ลง เพราะสินค้านั้น drop เขาก็ drop ลงเพราะไอ้สินค้าตัวอื่นจะมาหนุนมันไม่มี เมื่อไม่มีก็จะ drop ลง เพราะที่บริษัทเราหมอเสร็งเราค่อยโตมาตลอดเนี่ยทุกวันนี้ถึงแม้เศรษฐกิจไม่ดี drop ลงมั่งพวกเราก็ยังอยู่กันได้แบบไม่เดือดร้อน ถ้าเรามียาอยู่2 ขวดยางูก็ยาว่านนะครับตายเลย ลำบากรับรองบริษัทที่จะเล็กลงไปอีก 70% คงเหลือฉันแค่ไม่กี่สิบคน เพราะฉะนั้นขายตรงเนี่ยเราต้องเข้าใจนะท่านต้องขยันท่านต้องสู้ต้องทำงานสม่ำเสมอ นะครับกลวิธีเนี่ยนะผมต้องคอยคิดเรื่อยนะ คอยคิดเรื่อยๆว่าจะทำยังไงมันจะให้โตขึ้น นะครับหรือให้รายได้พวกเรามากขึ้น นะครับบางคน ซึ่งตอนนี้อยากจะโฆษณามันก็ไม่มีจังหวะ จังหวะยังไม่ให้ก็ต้องรอหน่อย แล้วเราอยากโฆษณาบางอย่างออกมาเหมือนกันว่าให้มันเรียกว่าอะไรดี ให้มันเรียกว่า พวกเรา ขายง่ายขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านที่วันนี้ เราถือว่าเราขายน้อยลงจริงนะ ถ้าเดือนนี้ปีที่แล้ว ยังไม่โฆษณานะเดือนนี้ยังดีกว่าอีกเยอะ นะฮะมันไม่เหมือนโฆษณาใหญ่มันขึ้นไปสูงมากสูงจนน่าตกใจ นะแต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ตกมาเนี่ยคือธรรมชาติของมันนะครับ อันนั้นที่เราเติบโตเกินความจริงเพราะเราโฆษณา นะครับมีการเราเรียกว่าเหมือนกับรัฐบาลเนี่ยอัดเงินเข้าสู่ตลาดล่างทั่วไป เราก็อัดเงินไปทางโฆษณา แต่การโฆษณามันต้องสินค้าซึ่งมันมีเรียกว่า ต้องแปลกใหม่ไม่ใช่ว่าชักมดลูกอยู่นั่นว่านชักมดลูกนั่น ไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่าชักมดลูกคนรู้แล้ว ควรจะมีสินค้าตัวใหม่เนี่ยออกมา แล้วก็โฆษณาใหม่ นะครับการโฆษณาเนี่ยนะมันทำให้ บริษัทมีชื่อเสียงมีความเชื่อถือมากขึ้น นะฮะแล้วก็สินค้าแต่ละอย่างเนี่ย มันจะขายง่ายขึ้น แล้วถ้าสินค้าตัวใหม่มาช่วยหนุน ยอดขายก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการโฆษณาไม่ใช่เราจะโฆษณาอยู่กับที่นะครับไม่ได้นะครับเพราะพวกเราเป็นนักขายตรงและการขายตรงเนี่ยคอมมิชชั่นมันสูง นะเราจะมาโฆษเราไม่เหมือนกับตลาดที่เขาขายชั้นเดียวเขาโฆษณาไงก็ได้เพราะเขา บวกเขาบวกโฆษณาไว้อยู่ในตัว แต่ของเราบวกไม่ได้นะครับเพราะคอมมิชชั่นเราเนี่ยมันอยู่ตายตัวแล้ว คุณได้กันเท่าไหร่คุณได้เท่านั้น ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะไปบวกเอาค่าโฆษณามาบวก มันลดคอมมิชชั่นท่านน้อยลงได้ไหมไม่ได้ นะเมื่อไม่ได้ตรงนี้แหละทำให้การโฆษณามันยาก เพราะท่านจะเห็นเลยบริษัทขายตรงเขาไม่มีโฆษณาหรอกเขามีออกมาจ่อมๆสักเดือนสองเดือนเขาต้องหดเข้าไป เขาต้องหดเข้าไปเพราะว่า รายจ่ายนะฮะค่าใช้จ่ายในบริษัทขายตรงเนี่ยมันไม่เหมือนกับบริษัท ที่เขาอย่างกระทิงแดงโฆษณาเขาบวกไว้เลย เนี่ยวันนี้ฉันยีที่ขายเท่านี้ค่าโฆษณาเท่านี้ได้เท่านี้ นะแต่เราเนี่ยราคามันตายตัวแล้วไงเราบวกไม่ได้ไหม บวกไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องรอ